ถ้าพูดถึงเรื่องบุหรี่ในยุคสมัยก่อนมันคือความเท่ของลูกผู้ชายนะครับแต่ว่าในยุคนี้มันคือความน่ารังเกียจของสังคมหมู่มากนะผมได้ไปสัมผัสในสังคมที่เขามีความ รังเกียจผู้ที่ดูดบุหรี่ครับจนทำให้ผมรู้สึกว่าผมอ่ะไม่ควรที่จะดูดมันต่อไปแล้วนะตอนนี้คือผมเลิกเลิกขาดไปเลย ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเลิกบุหรี่อ่ะผมมีความรู้สึกว่าคนที่ดูดบุหรี่เนี่ยสังคมหมู่มากเขารังเกียจเวลาผมไปอบรมที่ไหนหรือว่าเวลาไปที่อยู่ในกลุ่มคนหมู่มากเนี่ยคนที่เขาไม่ดูดบุหรี่ครับเขาจะทำท่าทางหรือทำปฏิกิริยาต่างๆนะครับให้เราได้รับรู้ว่าเขาไม่อยากอยู่ใกล้เราเลยนะเขารังเกียจเราเขาเหม็นเขาเหม็นเราซึ่งคนที่ดูดบุหรี่อะครับจะมีกลิ่นที่ติดตัวอยู่ในกลิ่นเนี้ยครับคนที่ ดูดบุหรี่จะไม่ได้กลิ่นนี้เลย ส่วนคนที่ไม่ดูดบุหรี่จะได้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เหมือนกลิ่นเน่าอะครับเหมือนกลิ่นกลิ่นเน่า เน่าเลยอะกลิ่นเน่าแบบเอ่อจะอ้วกอะครับถ้าคนไหนเคยสัมผัสกับคนที่ดูดบุหรี่แล้วได้กลิ่นเนี้ยลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ากลิ่นเนี้ยมันมันมีความรู้สึกยังไงมันมีความน่ารังเกียจยังไงนะครับแต่สำหรับผมอะตอนที่ผมดูดบุหรี่อยู่อะครับ ผมไม่ได้ได้รับกลิ่นนี้เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผม แล้วไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในกลุ่มอะไรที่ดูดบุหรี่ด้วยกันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีกลิ่นเนี่ยมันคือความปกติจนกระทั่งผมได้ไป อบรมในสถานที่ต่างๆมากขึ้นมากขึ้นในการอบรมต่างๆจะต้องมีการนั่งอยู่กันเป็นกลุ่มหรือนั่งอยู่ในห้องอบรม รวมกันทุกครั้ง ที่เวลาเราไปอบรมเนี่ยอบรมพักเบรกเราก็จะแวบไปดูด เวลาเราดูดกลับมาเนี่ย ต่อแม้เราจะอมลูกอมแล้วอะไรก็ตามอ่ะ คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย เขาจะทำท่าอย่างเงี้ย หรือเขาก็หันหน้าหนีอ่ะ แบบเนี้ย หันหน้าหนีเราส่วนเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเขาก็หันหน้าหนี เออนั่นแหละมันเป็นสัญญาณ ที่เขาบอกว่าเขารังเกียจเขาเหม็นเขาจะอ้วกเขาจะอาเจียน ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะแต่กลิ่นที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยกลิ่นของการดูดบุหรี่เนี่ย หรือว่ากลิ่นบุหรี่ที่มันสะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยมันออกมาทำร้ายคนข้างๆนั่นแหละผมถึงได้ตัดสินใจว่าผมเลิกดูดวิธีที่ผมใช้ผมให้คำสัตย์ปฏิญาณกับตัวเองว่าผมจะเลิกแล้วผมก็รักษาคำพูดที่ผมให้ไว้กับตัวเอง มันเหมือนเป็นการ challenge challenge หนึ่งครับถ้าเราทำได้เนี่ยคือมันคือความสำเร็จในชีวิตของเราอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับเป็นความสำเร็จของเราณตอนนั้นอ่ะโหยอมรับว่ามันยากมากผมพูดออกไปแล้วผมรักษาคำพูด อันดับแรกเลยที่ผมจะเลี่ยงก็คือไม่ไปอยู่ในในในกลุ่มผู้คนที่เขาดูดบุหรี่ผมจะหลีกหนีเลยพยายามเดินหลีกหนีพยายามพยายามไม่ไปในจุดที่เขามีกลิ่นบุหรี่หรือเขาดูดบุหรี่แล้วก็ อันดับที่สองผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อเลยจะไม่ควักเงินซื้อบุหรี่อีกต่อไปเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าณช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นบุหรี่ตาขอ นะ <laughs> เป็นบุหรี่ตาขอที่ผมต้องใช้ดูดอยู่คือบางครั้งอ่ะมันทนกับสภาพร่างกาย ความคนหรอความต้องการของตัวเองอ่ะไม่ไหวมันก็เลยต้องมีบ้างแต่ว่าเวลาเราขอมาแล้วเนี่ยมันก็ดูดแค่คำสองคำแล้วก็ ฉันไม่ได้อ่ะคือถ้าฉันทำทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยคำพูดที่ฉันให้ไว้กับตัวเองอ่ะมันก็ถูกทำลายสิแล้วก็คำสองคำทิ้งจนกระทั่งเราสามารถห้ามใจตัวเองได้นะเราห้ามความรู้สึกตัวเองได้คือห้ามเลยนะว่าไม่ฉันจะไม่ฉันจะไม่ฉันจะไม่คนที่ ดูดบุหรี่เขาจะรู้ว่าว่าความอยากบุหรี่มันเป็นยังไงเนาะส่วนคนที่ไม่ได้ดูดเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเข้าใจผมก็ใช้วิธีว่าเอา น้ำมากิน เยอะๆแล้วก็กินพวกขนมหรือลูกอมของหวานอะไรอย่างเงี้ย ให้มันไป คลาย ปากให้มันไปดับ ดับในปากอ่ะคือไม่ดับความอยากอ่ะสิ่งที่ช่วยให้ผมแบบเลิกได้ขาดเลยเนี่ยคือ ความรู้สึกความรู้สึกแล้วก็ความอยากเอาชนะ challenge ของตัวเองเนี่ยมากกว่าที่ทำให้ผมตัดขาดจากมันได้เลยทุกวันนี้ผมไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะแล้วถ้าเราได้กลิ่นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะอ้วกแล้วสิ่งที่ผมได้รู้เลยว่าคนที่เขาไม่ได้ดูดบุหรี่มาอยู่ใกล้ๆคนดูดบุหรี่ได้กลิ่นยังไงกลิ่นนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมเนาะกลิ่นนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนกลิ่นแบบอะไรเน่าๆอ่ะมันเป็นกลิ่นเน่าเน่า เน่าที่ได้กลิ่นแล้วอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนอ่ะกลิ่นเนี้ยคนดูดบุหรี่จะไม่มีทางได้ได้กลิ่นนี้เลยส่วนคนที่ไม่ดูดบุหรี่จะได้กลิ่นนี้แบบว่าชัดเจนมากใครเคยได้กลิ่นนี้มั่งครับลองคอมเมนต์มาให้หน่อยนะแล้วก็สำหรับคนที่คิดจะเลิกนะครับ ผมบอกเลยว่าสู้ๆมันยากมาก ก็จริงผมเชื่อว่าคุณทำได้เพราะว่าผมก็ทำได้สำหรับคนที่ยังไม่คิดจะเลิกนะครับผมก็แนะนำว่าเลิกครับเลิกเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยมันมีแต่โทษให้กับเราอันดับแรกโทษต่อร่างกายครับอันดับที่สองภาวะสังคมของเราครับบางคนที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะคุยกับเราเขาไม่กล้าจะพูดกับเราเขาไม่กล้าที่จะบอกเราว่าเหม็น เขาไม่กล้าแบบพูดกับเราแบบนี้บางทีเราอาจจะเป็นหัวหน้าเขาบางทีเราอาจจะเป็นเจ้านายเขาแต่คนที่อยู่ในสังคมอ่ะเขาเป็นคนเหมือนกันครับถึงแม้เขาจะเป็นลูกน้องเราเราอย่าเอากลิ่นพวกนี้ไปทำให้เขารู้สึกว่าสังคมณตรงนั้นอ่ะมันแย่เลิกดีกว่าครับอันนี้คือประสบการณ์ที่ผม ได้ทำมันแล้วก็ สำเร็จนะผมผมว่าผมสำเร็จผมเลิกได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากให้คุณกดแชร์ไปให้เพื่อนให้ญาติให้พี่ให้น้อง หรือว่าแชร์ไป ให้คนที่คุณอยากจะให้เขาเลิกบุหรี่ครับ ได้ฟัง นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ